สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกๆนักเรียนชั้นป .3 ที่น่ารักเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆค่ะหลังจากที่เราได้เรียนรู้กันในเรื่องของ ภาษาไทยมาตรฐานแล้วก็ภาษาถิ่นกันแล้วนะคะว่ามันเป็นยังไงภาษาถิ่นเหนือภาษาถิ่นอีสานภาษาถิ่นใต้ภาษาถิ่นกลางนะคะภาษากลางเนี่ยมันมีแต่ละภาษาเนี่ยมันมีลักษณะยังไงนะคะมีความเป็นมายังไงนะคะวันนี้เราจะมาดูตัวอย่างคำศัพท์ภาษาถิ่นของแต่ละภาคกันนะคะว่า แต่ละภาคเนี่ยเราเรียกคำคำนี้ว่ายังไงนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ คำศัพท์ภาษาถิ่นนะคะคำแรกคือคำว่าแก้วน้ำถิ่นกลางเนี่ยเรียกว่าแก้วน้ำถิ่นเหนือเรียกว่าก๊อก ถิ่นอีสานเรียกว่าจอกนะคะถิ่นใต้เรียกว่าจอกเหมือนกัน ตำแก้วตำแก้วตำจอก <laughs> ตำจอกคือเอาแก้วมาชนกันนะคะลูกนะ ต่อมาคำว่าโกหกนะคะภาษาถิ่นกลางคำว่าโกหกถิ่นเหนือเนี่ยเราเรียกว่าขี้จุสำเนียงใต้คือไม่ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะนะคะคำว่ากระจกนะคะถิ่นกลางคำว่ากระจกนะคะถิ่นเหนือคือแว่นนะลูกนะถิ่นเหนือเนี่ยเขาเอ่นว่าแว่นนะคะถิ่นอีสานก็คือ แวนแวนเอาแวนมาแย่งแน่นะคะแวนนะคะถิ่นใต้ก็คือจกนะลูกนะถิ่นใต้ก็คือจก ต่อมานะคะคำว่าเด็กในภาษาถิ่นกลางนะคะถิ่นเหนือเรียกว่าละอ่อน ยังละอ่อนอยู่เจ้านะคะ ยังละอ่อนยังเป็นเด็กละอ่อนอยู่เจ้านะคะถิ่นอีสานเรียกว่าเด็กน้อย ยังเป็นเด็กน้อยอยู่นะคะถิ่นใต้คือคำว่าแดด แดด แดดนะคะ ต่อมาถิ่นกลางนะคะคำว่าฉัน ฉันถิ่นเหนือเรียกว่าข้าเจ้าอุ้ยเพลงนี้คำนี้มีเพลงอีกแล้วนะคะข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่ยังบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้วเห็นไหม มีคำว่าข้าเจ้าด้วยใช่ไหมลูกข้าเจ้านะคะที่อีสานเรียกว่าข่อย ข่อย ข่อยไปเฮือนหมู่กันเด้อแม่ใช่ไหมลูกถิ่นใต้นะคะคือคำว่าฉาน ชานมันจะออกเสียงแบบว่าชานนี่นะลูก ต่อมาค่ะ คำว่า มะละกอนะคะถิ่นกลางคำว่ามะละกอถิ่นเหนือคือนะคะ ต่อมานะคะคำว่าตลาดถิ่นกลางคำว่าตลาดนะคะถิ่นเหนือเนี่ยเราจะเรียกว่ากาดนะคะหรือหลายๆคนเนี่ยเวลาที่ไปเที่ยวภาคเหนือนะคะก็จะเรียกว่าไปเดินกาดกันไหม ไปเดินกาดก็คือว่าไปเดินตลาดกันนะคะถิ่นอีสานเนี่ยก็เรียกว่าตลาดเหมือนกันกับภาคกลางเลยใช้คำเหมือนกันถิ่นใต้เรียกว่าหลาด หลาดนะคะ ภาษาถิ่นกลางคำว่าดวงจันทร์นะคะดวงจันทร์ถิ่นเหนือก็ดวงจันทร์นะคะแต่ภาษาถิ่นอีสานเนี่ยเรียกว่า อีเกิง อีเกิงนะคะ <laughs> แปลกไปจากเพื่อนนะคะถิ่นใต้ก็เรียกว่าดวงจันทร์เหมือนกันนะคะคำว่าดวงจันทร์เนี่ยกลางเหนือใต้เรียกเหมือนกันเลยแต่ว่าอีสานจะเรียกว่าอีเกิงนะคะ คำว่าเธอนะคะถิ่นกลางคำว่าเธอถิ่นเหนือก็คำว่าเจ้า เจ้านะคะถิ่นอีสานเจ้า ออกเสียงเหมือนเขียนเหมือนกันลูกแต่ว่าออกเสียงแตกต่างกันนะเหนือกับอีสาน เจ้า กินข้าวแลงแล้วกับเจ้า เจ้าสิไปใสนะถ้าอีสานก็จะเป็นเจ้าสิไปใสนะคะถิ่นใต้นะคะคำว่าถือคำว่าเติ้น เติ้นนะคะเติ้น ต่อมาคำว่าดวงอาทิตย์นะคะถิ่นกลางดวงอาทิตย์นะคะภาษาถิ่นเหนือคือตะวันนะคะ ตะวัน ถิ่นอีสานคือตะเวนถิ่นใต้คือหวัน หวันนะคะ ต่อมาคำว่าเดินถิ่นกลางคำว่าเดินถิ่นเหนือก็คือเตียว เตียวนะคะถิ่นอีสานก็คือยาง ยางถิ่นใต้คือคำว่าเดินนะคะเดิน ใต้กับกลางเนี่ยก็จะใช้คำว่าเดินเหมือนกันเลย ต่อมาคำว่าอร่อยนะคะถิ่นกลางคำว่าอร่อยถิ่นเหนือก็คือล้ำลำนะคะลำอาหาร ภาษาถิ่นกลางนะคะคำว่าเที่ยวนะลูกนะเที่ยวถิ่นเหนือคือแอล ถิ่นกลางคำว่าพูดนะคะถิ่นเหนือก็คือคำว่าอู้แหลง คำว่ามองถิ่นกลางนะคะ ถิ่นเหนือเนี่ยจะเรียกว่าผ่อ ผ่อนะคะถิ่นอีสานเรียกว่าเบิงเบิงถิ่นใต้คือคำว่าแลนะคะแล ภาษาถิ่นกลางคำว่ารักนะคะถิ่นเหนือคือฮัก ฮัก รักก็คือรักนะคะ รักก็คือรักนะคะ ต่อมาคำว่าถิ่นกลางคำว่าหัวเราะหัวเราะคำนี้นะคะถิ่นเหนือก็จะเป็นคำว่าไข่ใต้ก็ใช้คำว่าหัวเหมือนกันกับอีสานเลย เสร็จแล้วนะคะคำศัพท์นะคะที่ครูยกตัวอย่างมาให้ดูเนาะก็จะมีทั้งภาษาถิ่นกลางภาษาถิ่นเหนือภาษาถิ่นอีสานภาษาถิ่นใต้เนาะแต่ละคำเนี่ยก็จะมีบางคำที่บางภาษาถิ่นใช้เหมือนกันบางคำที่ใช้ไม่เหมือนกันแต่ส่วนมากเนี่ยก็จะใช้แตกต่างกันออกไปนะคะหวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้แล้วก็ เข้าใจในภาษาถิ่นแต่ละท้องที่เนี่ยรู้จักคำเพิ่มมากขึ้นเนาะ สำหรับวันนี้ครูอูก็จะฝากไว้เท่านี้นะคะเรามาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ